สวัสดีค่ะ พบกับหมอศิริพรออนไลน์นะคะ วันนี้มีคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะคะว่า เราจะติดเชื้อ HPV จากการใช้ห้องน้ำสาธารณะได้ไหมนะคะคำตอบนะคะ เราก็สามารถที่จะมีโอกาสติดเชื้อ HPV จากห้องน้ำสาธารณะได้นะคะ แต่ว่า เกิดขึ้นน้อยนะคะ เพราะว่า เชื้อ HPV ที่เราสายพันธุ์ที่เราจะติดมานะคะ ที่ทำให้เกิด โรคนะคะ จากการ ผ่านผิวหนังจากการใช้ห้องน้ำสาธารณะก็จะ เกิดได้น้อยนะคะ ก็คือเป็น สายพันธุ์ที่ทำให้เกิดหูดหงอนไก่นะคะสำหรับโอกาสที่จะเป็น มะเร็งปากมดลูกนะคะ มะเร็งทวารหนักเนี่ย โอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ยากมากนะคะ เพราะว่าปริมาณ เชื้อเนี่ยค่ะ ไม่สามารถที่จะผ่านเข้าไปในช่องคลอดนะคะ ทางทวารหนักได้ นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะติดจากการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ถ้าติดจากห้องน้ำผ่านทางผิวหนัง ก็จะเกิด เป็นหูดหงอนไก่ นะคะ เท่านั้นนะคะ ถามว่าแล้วเรา จะป้องกัน นะคะ การติดเชื้อ HPV จากห้องน้ำสาธารณะได้อย่างไรนะคะ สิ่งที่หมอจะบอกนะคะ ก็คือเป็น มาตรฐานในการป้องกัน นะคะ โรคติดเชื้อ ที่ ติดต่อจากการใช้ห้องน้ำสาธารณะนะคะ ใช้มาตรฐานเดียวกันหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โรคโควิดนะคะ เชื้อไวรัส ไข้หวัดใหญ่ เชื้อโควิด เชื้อ HPV นะคะ เพราะว่า เชื้อเหล่านี้นะคะ เวลาออกมานอกร่างกายของมนุษย์นะคะ ก็จะมีอายุอยู่ได้ไม่นานนะคะ แล้วก็จะอยู่ตามลูกบิดประตูก๊อกน้ำนะคะ สายชำระ แล้วก็ ฐาน นั่งนะคะ ที่เรานั่งของชักโครกนะคะ เราก็จะสามารถลดปริมาณเชื้อเหล่านี้ได้นะคะ โดยการทำความสะอาดนะคะ ด้วย สบู่นะคะ น้ำยาล้างมือ 70% แอลกอฮอล์นะคะ น้ำยาฆ่าเชื้อที่เราใช้ มาตรฐานเดียวกันกับที่เราใช้ป้องกันการติดเชื้อโควิด ในยุคที่เชื้อโควิดระบาดนะคะ ใช้มาตรฐานเดียวกันเลยนะคะ สำหรับ ฐานรองนั่ง นะคะ ของชักโครกนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ 70% แอลกอฮอล์น้ำยาฆ่าเชื้อเดตตอลนะคะเช็ดทำความสะอาดนะคะให้วนจากด้านในของฐานออกมาข้างนอกนะคะเช็ดสัก 2-3 รอบก็จะลดปริมาณของเชื้อได้นะคะหรือเราจะใช้แผ่นปูรองนั่ง นะคะที่มีจำหน่าย ตามท้องตลาดมาปูก็ได้นะคะอันนั้นก็จะ ปลอดภัยนะคะมากขึ้นนะคะแล้วสายชำระเนี่ยนะคะเราก็จะทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อก่อน นะคะหลังจากนั้นเราก็กดเพื่อให้น้ำ ไหลออกมาสักระยะหนึ่งนะคะเพื่อล้างเชื้อที่ยังค้างอยู่ในรูท่อน้ำนะคะรูเล็กๆของสายชำระอันนั้นก็จะเป็นการ ลดปริมาณเชื้อได้ นะคะ ระดับหนึ่งนะคะ แล้ว โอกาส ที่เราจะติด เชื้อ HPV ทำให้เราเป็น หูดหงอนไก่นะคะ จะเกิดขึ้นได้มากมายก็น้อยอย่างที่หมอบอกไปแล้วนะคะเราก็ ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะไม่มีบาดแผลถลอกโอกาสที่จะติดก็น้อยลงนะคะ ดังนั้นนะคะหมอก็เลย จะบอกว่าถ้าเรากังวลใจมากนะคะ เราไม่ใช้สายชำระนะคะไม่ใช่น้ำในห้องน้ำเราก็อาจจะพกกระดาษ ทิชชู่เปียกนะคะซึ่งเข้าไปใช้หรือพกขวดน้ำเข้าไป ชำระล้างนะคะหลังจากที่เราทำธุระในห้องน้ำเสร็จแล้วแล้วก็อย่าลืมล้างมือนะคะด้วยสบู่หรือน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะเราก็จะ ปลอดภัยจากการติดเชื้อผ่านทางผิวหนัง ได้ระดับหนึ่งนะคะ สิ่งสำคัญถ้า มีโอกาสนะคะในการฉีดวัคซีนป้องกัน HPV นะคะเราก็สามารถที่จะ ปลอดภัยจาก หูดหงอนไก่ นะคะ ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหญิงทั้งชายนะคะก็เป็นการ ปลอดภัยจาก HPV ในสายพันธุ์นะคะที่ทำให้เกิดหูดหงอนไก่แล้วก็ยังครอบคลุมมะเร็งปากมดลูกมะเร็งทวารหนักมะเร็งช่องปากนะคะในผู้ชายนะคะในผู้หญิงก็เพิ่มมะเร็งปากมดลูกมะเร็งช่องคลอดเข้ามานะคะก็จะ เป็น4สายพันธุ์กับเป็น9สายพันธุ์นะคะตามกำลังทรัพย์ของเรานะคะสำหรับวันนี้ หมอก็มีเรื่องเล่าแค่ให้ฟังเท่านี้นะคะครั้งหน้าฝากติดตามด้วยนะคะว่า หมอจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ